Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ตัว V ค่ะ Airbag เอ บี เอส มีให้นะ พี จี ศูนย์ห้า สามพัน ซีซี เกียร์ออโต้ โฟร์ วี ไดคัดคู่มือใหม่กรณีรายการเต็มด้วยนะคันนี้ออโต้ Safety Care Plus มีให้ คันนี้เปลี่ยนหัวเกียร์มาด้วยค่ะ
มาเลยค่ะชมต่อเลยคันนี้ ห้าสิบเจ็ด ตามบริการเลยค่ะ Toyota Fortuner คุณลูกค้าขาสามศูนย์ตัว V นะ Airbag เอ บี เอส มีด้วยค่ะรถปี ศูนย์ห้าจากทางด้านเครื่องสามพันออโต้ four wheel drive คลัตช์ขึ้นมาใหม่ก็รายการเต็มสำหรับคันนี้นะคะสตาร์ทกับได้มีออโต้ซิงคาบาเซด้วยคุณลูกค้าดูรถชมก่อนได้เลยคันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสน บาท
ใช่เลยค่ะสองแสน
สองแสนบาทเท่านั้นเปิดราคาได้
มั่นใจแล้วให้ราคาไปเลย
ออโต้ four wheel เปลี่ยนหัวเกียร์มาคุณลูกค้าขาสองแสนบาทกดเลย
มีไหมคะมีรับมีเปิดราคาไหมคะ
ขอบคุณมากค่ะสองแสนมาแล้วสตอบไปต่อราคาได้ค่ะสองแสนบาทสองแสนบาทนับแต่แสนบาทนับสองสองพันเราไปแล้วสองพันแสนพันนับแต่สี่พันแล้วค่ะสองแสนสี่พันแสนพันนับแต่แสนพันนับสองสองแสนสี่พันหกพันเราไปแล้วค่ะสตอบไปต่อราคาสองแสนหกพันแสนพันนับแต่แปดพันแปดพันแล้วค่ะสตอบมาเลยค่ะสองหนึ่งศูนย์ราคาไปแล้วสองแสนหนึ่งหมื่นบาทแสนหนึ่งหมื่นนับแต่แสนหนึ่งหมื่นนับสองสองแสนหนึ่งหมื่นบาทออนไลน์สตอบอีกไหมสตอบไปต่อราคาได้ได้มากกว่าสองหนึ่งสองแล้วค่ะแสนหนึ่งหมื่นสองพันแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับแต่สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันออนไลน์สตอบอีกไหมสตอบไปต่อราคาได้สี่พันแล้วค่ะแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับแต่สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันออนไลน์สตอบไปต่อได้หกพันหกพันแล้วค่ะหนึ่งแปดแล้วค่ะสตอบกดได้เลยค่ะสองศูนย์แล้วค่ะสองแสนสองบาทแสนสองหมื่นนับแต่แสนหมื่นนับสองสองแสนสองหมื่นบาทออนไลน์สตอบไปต่อราคาได้ได้มากกว่าเชิญค่ะสองแสนสองหมื่นบาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์ห้าสี่หกสองแสนสองหมื่นบาทออนไลน์นับสองพันให้ไวอีกนิดนะสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับแต่แสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสองแสนสองหมื่นสองหมื่นบาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์แปดสี่สตอบบิดเลยค่ะสองแสนสองหมื่นสองหมื่นบาทออนไลน์นับสามขายค่ะ
นับหนึ่ง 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 นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง ตกลงขายที่ราคา สองแสนสองหมื่นสองพัน บาท ลูกค้าหมายเลข สามศูนย์ศูนย์แปดสี่ สามศูนย์ศูนย์แปดสี่ ได้ไป สองแสนสองหมื่นสองพัน บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ มาเลยค่ะ